สวัสดีครับ ชื่อพ่อจือครับ ทำอาชีพพืชไร่สวนผสมประสาน
พ่อจือครับ การทำพืชไร่สวนผสมของเรานี่ เราต้องมีอะไรเป็นหลักครับพ่อมีอะไรเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุด
คือ น้ำนี่เป็นปัจจัยที่สุดเลย
โอ
น้ำมีแหล่งน้ำเนี่ย
้ ต้องมีแหล่งน้ำ ใน
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มี พืชก็ไม่ได้รับ
โอ้ต้องมีแหล่งน้ำ
ต้องมีแหล่งน้ำ
พ่อจือครับที่ดินที่พ่อปลูกพืชไร่สวนผสมนี่ทั้งหมดนี่มีกี่ไร่ครับผม
มี4 ไร่ครับ
ในสวนของพ่อนี่มีอะไรบ้างครับพ่อ
หนึ่งหวายนี่แหละ สองมะนาวไร้เมล็ด สามกล้วยนาค กล้วยนาคอร่อย สี่มะยงชิด แต่ยังไม่มีลูกอะหน้านี้ห้ามะเขือพวง ลูก ยังไม่มีลูกมากหกเตยต้องปลูกในร่มต้นมะม่วงอ่ะ อยู่ในร่ม เจ็ดลิ้นจี่ แปดมะม่วงเนี่ย เก้าพริกไทย 10แก้วมังกร 11ชะโพใบชะโพขายใบชะโพ11ขนุน12ไผ่เลี้ยง13ยางพารา14กล้วยตานีขายใบ15มะพร้าวน้ำหอม16มะเม่า17เพชร18ตะไคร้ใหญ่19ลองกอง20มะลม21ข่า22มะละกอ23มะลิใหญ่
โอ้ ตอนนี้กำลังเก็บชะอม ไร้หนามส่งนะครับมีออเดอร์เข้ามา ช่วงสายๆ ออเดอร์ประมาณเท่าไหร่พ่อ
เอา หมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
อะไรเอาหมด
ไม่ <laughs> พอครับชะอมไร้หนามนะครับสวยมากเลย ไม่มีหนามจริงๆนะครับกินง่ายเก็บง่ายวิธีเก็บใช้กรรไกรนะครับ นี่ พ่อ ขายส่งใช่ไหมครับ
ขายส่ง
ส่งแม่ค้าในตลาด เขาจะโทรสั่งจองใช่ไหม
เขาโทรมา เก็บให้เขา
ขายเป็นกำหรือขายเป็นกิโลพ่อ
ขายไปกิโล
กิโลละ
3 กิโลร้อย
3 กิโลร้อยนะครับชะอมไร้น้ำ เมื่อเช้านี้ ส่งอะไรไปบ้างเมื่อเช้านี้
มีมะนาว
มีมะนาว
5 โลร้อยไร้เมล็ด
มะนาวไร้เมล็ด5 โล
100 บาท
100 บาทกับอะไรอีก
กับชะอม
กับชะอม
100 บาท
กับอะไรอีก
กับเตย
กับใบเตย
ใบเตยส่งไว้ ไอ้ มัดละ20 บาท
ได้ตังมา
ได้ตังมารวมแล้ว500 บาทแล้ว
ใบ <laughs> เมื่อเช้านะครับออเดอร์เมื่อเช้านะครับ นี่นะฮะ
เตย300
เตย 300 มะนาว100
มะนาว 100 ชะอม100
ชะอม100นะครับเมื่อเช้านะครับตอนนี้ตอนสายนี่มีออเดอร์มาอีกมีเท่าไหร่เอาหมดนะครับชะอมไร้น้ำนี่นะครับ วันหนึ่งเอาหนึ่งออกวันหนึ่งเอาพืชอย่างหนึ่งออกนะครับนี่คือเกษตรผสมผสานนะครับ พ่อจือครับ พ่อจือทำอาชีพเกษตรผสมผสานนี่มากี่ปีแล้ว
ประมาณ7 ปีแล้ว
7 ปีแล้ว
7 ปี
พืชที่ปลูกทั้งหมดในสวนนี้7 ปีแล้ว
ครับ7 ปี ปลูกทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มสวนแล้ว20 กว่าชนิด ปลูกปีละ2 อย่าง 3 อย่างก็มาเรื่อยๆเรื่อย
ผสมผสานกันไป
ๆจนไม่มีที่จะปลูกแล้ว
ตอนนี้พ่อจืออายุเท่าไหร่แล้วครับ
65แล้ว
65 ปี ทำพืชสวน ทำได้สบายเลยใช่ไหมพ่อ
ครับทำได้สบายเลยอยู่กับสวน
พ่อเค ยไปศึกษาดูงานมาก่อนหรือเปล่าถึงค่อยมาทำนี้หรือว่าไปเรียนมาจากไหนหรือเปล่าไหมพ่อ
ไม่เราดูตาม เห็นเขาทำก็ ทำตาม
ในนี้
พอมาทำแล้วเดี๋ยวพืชไร่มันจะสอนเราเอง
โอ้เห็นเขาทำเราดูตามทีวีตาม YouTube อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพ่อ
ดูตามทีวีนั่นน่ะ
โอ้
พอเรามาทำแล้วมัน พืชไร่มันจะสอนเราเอง
จะสอนเราในตัวเองว่าต้องดูแลรักษาอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ในตัว มันก็ต้องการเหมือนเด็กๆไม่มีผิดอ่ะมันต้องการนู่นต้องการนี่เนี่ยเราก็หามาให้มัน
โอ้ ต้องการน้ำ
น้ำนี่ปัจจัยสำคัญเลย
ต้องการฝุ่น
ต้องน้ำเนี่ยต้องมีปุ๋ยมีอะไรให้
แล้วก็หมั่นดูแล
ดูแลตลอด ตอนเช้าเนี่ยเราต้องไปรดน้ำ พอสายเรารดเสร็จเราก็ต้องมาเก็บ ไปส่งเขา
ตามออเดอร์ใช่ไหมพ่อ
ตามออเดอร์
แล้วดูแลรักษาคนเดียวเลย
ดูแลรักษาคนเดียว
ไม่มีลูกน้องไม่ได้จ้างใคร
ไม่มี ตื่นตี 4ไปรดนี่เนี่ย
รดน้ำ
รดน้ำก็เสร็จ8 โมงเช้า8 โมงเช้ากินข้าวก็
ลงสวน
ลงสวนตัดส่ง ถ้าชะอมก็ตัดมะนาวก็ไปเก็บ แต่ต้องขาประจำนี่ให้ขาประจำอยู่ประจำเขาอย่าให้ขาด
อย่าให้ขาดใช่ไหมพ่อ
เพราะว่าเขาเป็นขาประจำ
เราก็ผลผลิต
มันถึงมีรายได้ทุกวันนี้ก็เพราะขาประจำนี่เนี่ย
ครับขาจรก็คือ
ขาจรเขาก็มาส่ง
มาซื้อที่บ้าน
มาสั่งที่บ้าน บางทีเขาก็โทรมาสั่ง
รายได้ก็ดีอยู่เนาะ
ครับ
แล้วรายจ่ายในแต่ละวันมีไหมพ่อ
รายจ่ายมันก็มี
ส่วนมากจะเป็น
ส่วนมากแล้วก็ อย่างเราไปซื้อกับข้าวซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อข้องใช้ส่วนตัว
โอ ส่วนตัวแล้วรายจ่ายกับพืชผักในสวนเรานี่มีไหม
มันก็ สมดุลกันได้เนี่ย
โอ้
มี
ซื้อ
เราใช้มาก <laughs> ทุกวันนี้ใช้มาก
ก็ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมพ่อ
ได้มากก็กิน มีค่าน้ำค่าไฟ
และ ฝุ่นปุ๋ยอย่างนี้ก็มีใช่ไหม
มี
ก็มีรายจ่ายออกอยู่ใช่ไหม
ไอ้รายจ่ายออกมันมีก็เพราะว่าเราไปสั่งพวกไอ้ปุ๋ยคอก
โอ้สั่งปุ๋ยคอกส่วนมากจะเน้นปุ๋ยคอกบ่พ่อ
ปุ๋ยคอก
ไม่เล่นปุ๋ยเคมีใช่ไหม
ครับปุ๋ยคอกนี่กระสอบละ50 บาทนะ
ขี้วัว
ขี้ควาย
ขี้ควายขี้ไก่
ไม่เอาควายอย่างเดียวเพราะว่า
ขี้ ควายอย่างเดียวเลย
วัวนี่มันเค็มต้นไม้เราตายหมด
โอ้นี่คือสูตรเลยใช่ไหมพ่อ ต้อง
ควายของควายนี่ไม่เค็ม
ขี้ไก่ได้ไหมพ่อ
ได้แต่มันไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยมี
อืม
แต่ควายนี่
แต่ฝุ่นขี้ควายนี่ตามบ้านนอกเราก็มีเยอะอยู่เนาะก็ไม่ถือว่าขาดแคลนเนาะก็ถือ
มีเยอะอยู่ กระสอบละ50 บาทขาประจำเขา5 กระสอบ200เลย
โอ้
<laughs> ซื้อเขาประจำ
เราจะมีขาประจำมีคอกควายอยู่เวลาเราต้องการเราโทรสั่งเขาก็มาส่งใช่ไหม
ใช่ ไม่ไออยู่ใกล้ๆบ้าน
โอ้แล้วการใส่ฝุ่นขี้ควายนี่
ไม่ต้องไปใส่มากเดี๋ยวมันเค็มเดี๋ยวมันตายประมาณ3
ได้ไหมพ่อ
เดือน4 เดือน
ใส่ครั้งหนึ่ง
4 เดือนเนี่ยใส่ครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันดูมันจืดมันจะจืดแล้วก็เราก็มาใส่มัน
อืมการดูแลรักษาก็มีแค่ให้น้ำ
ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ฝุ่นปุ๋ยอ่ะ
ให้ฝุ่น ปุ๋ยไม่ค่อยใช้ใช่ไหม
ปุ๋ยไอปุ๋ยไอปุ๋ยคอกเขาเรียกปุ๋ยคอก
แล้วศัตรูพืชมีไหมพ่อศัตรูพืชในสวนเราเนี่ย
มันก็มี ถ้าหน้าฝนก็มีตัวไอ้นั่นแมลง
มีเพี้ยมีอะไรลงบ้างไหม
มีลงแป๊บเดียวมัน ปล่อยมันกินมันก็ ไอ้นั่นเป็นฤดูของมัน
อืม แล้ว
มันจะหายไปเอง
พ่อไม่ได้ใช้ยาได้ใช้สารเคมีอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันอันตรายเขาห้ามกันเลย
โอ้
ถ้า
ปลอดสารพิษ
บ้านไหนใครใช้เนี่ยเขาจะไอ้นั่นเลยเขามา
เขาแอนตี้เลยใช่ไหม
ครับ
ในหมู่บ้านใช่ไหมเป็นประชามติในหมู่บ้านใช่ไหมพ่อ
ในหมู่บ้าน ในลงมติกันแล้วประชุมกันแล้ว
ว่า ห้ามใช้ยาฆ่าหญ้าห้ามใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ครับห้ามใช้เลย
โอ้ดีมากดีมากเลยครับถ้ามีประชามติอย่างนี้ก็ดีเลย พ่อจือครับ ที่ทำมานี่ เราอยู่ได้ไหมพ่อ สวนผสมเรานี่
เราอยู่ได้เพราะว่าขายได้กินทุกวัน
โอ้คือ
ขายไปก็เราก็ไปซื้อกิน
โอ้รายได้ก็คืออยู่กับสวน
มันรายได้รายจ่ายมันก็อยู่นี่ นอกจากเราจะเก็บไหมถ้าเก็บ <laughs> ถ้าเก็บได้มากก็ มันก็รวยนะ
รายได้ก็อยู่กับมัน
อยู่กับมันเนี่ยนะ
ถ้าเราจะกินเราก็เก็บมันไปกิน คือเราก็กินก็อยู่กับมันเลยเนาะพ่อ
อยู่ เพราะว่าเราทำนี่เราก็ทำเพื่อ เนี่ยเพื่อเงินเนี่ยนะ
เอ่ม
เราก็ไปขายเราก็ได้เงินเนี่ยเราก็มาซื้อกิน
ถือคือ
ถ้าถือว่าเรากินมากมันก็หมดมาก
เราอยู่ได้สบายเลยเลี้ยงครอบครัวได้สบายเลยใช่ไหมอาชีพนี้
ถ้ากิน อยู่ได้สบายเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงทุกอย่างพ่อแม่เราได้หมดเลยถ้าทำขึ้นมานะ
โอ้ ก็
ถ้าไม่ทำก็
เป็นอาชีพอิสระด้วยเนาะพ่อเนาะ
<laughs> อาชีพ
ไม่อายใครเลยเนาะ
ไม่อายใครเลยเพราะว่ามันพอเรา ทำแบบนี้นะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเองเป็นนายเอง
เราเป็นเจ้าของกิจการเองเนาะ
ทำเอง
โอ้ดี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 ครับพ่อ พ่อจือครับ ถ้ามีไอ้คนสนใจอยากทำเกษตรผสมผสานเหมือนพ่อจือนี่ พ่อจือช่วยแนะนำเทคนิคหรือขั้นตอนอะไรที่มันสำคัญหรือจำเป็นต้องมีให้หน่อยได้ไหมพ่อจือ
ทำมีก็หนึ่ง มีที่ก่อนมีที่ดิน
ที่ดิน
มีแหล่งน้ำ
สองแหล่งน้ำ
สองแหล่งน้ำนี่เนี่ยสำคัญมากเลยแหล่งน้ำเนี่ย
ครับผม
และใจเราก็สู้หน่อย
สามใจรัก
ใจรัก
ใจสู้
ใจสู้รัก
รักในการทำอาชีพเกษตรใช่ไหมพ่อ
ต้องทำต้องใจรักต้องอดทนต้องสู้นะ
อืม ครับ
ต้องทุกอย่างอ่ะเพราะว่ามันตอนครั้งแรกอ่ะ
มันตากแดดใช่ไหมพ่อ
พอไปปลูกแล้วมันตายแล้วใจถอดแล้วก็
ก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ต้องสู้
ต้องสู้นะ
ต้องใฝ่รู้ตลอด
คนเราก็บอกว่าลองผิดลองถูกไง
อื
ต้องสู้ไป
ม ต่อไป ทุนนี่ก็สำคัญใช่ไหมพ่อสี่
ทุนก็สำคัญลงทุนทีละเล็กทีละน้อยนะค่อยๆไปไม่ได้ว่าเอาลงทุนทีเดียว
ค่อยๆปลูกทีละอย่างใช่ไหมพ่อโอ
ค่อยปลูกทีละอย่างทีเล็กทีละน้อยผสมผ้สานไปไม่ใช่ลงทุนทีเดียวตู้มไปถ้ามันพังอ่ะหมดทุนเลยทีนี้
ถ้ามันตายใช่ไหมพ่อ
<laughs> ทุกอย่างเลยแหละ
อืมค่อยๆทำไปใช่ไหมครับ
ค่อยๆทำไปทีเล็กทีละน้อยเดี๋ยวก็มันก็เยอะขึ้นเนี่ย
อื
ไม่นะผมอยู่ไอ้4
ม
ไร่ยัง7-8 ปีกว่าจะเต็มสวนเนี่ย
กว่าจะได้ขนาดนี้ใช่ไหมพ่อ
กว่าจะได้ขนาดนี้
กว่าจะมาสร้างกว่าจะทำรายได้ให้เราได้ขนาดนี้ใช่ไหม
แล้วก็ปลูกพริกข่าตะไคร้อะไรไปเล็กๆน้อยก่อน
อื
ให้เรารู้จัก
มให้ศึกษาไปเรื่อย
ศึกษาไปเรื่อยๆปลูกตรงนี้ไอ้พืชใหญ่พืชอะไรเข้าไปเรื่อยๆ
อื
ทีเล็กทีละน้อยเดี๋ยวก็เต็มสวนเอง
ม
<laughs> ถ้าใจรักนะ
ค่อยๆทำใช่ไหมพ่อ
ค่อยๆทำอย่าไปทำทีเดียวตู้ม
เออพ่อแล้วพื้นที่ที่เราปลูกนี่ พืชผักแบบนี้มันชอบดินแบบไหนพอที่จะ
ให้มันสูงๆหน่อยก็ได้เพราะว่า
โอ้เป็น ที่สูง
ให้ที่สูงหน่อย
เป็นที่เนินพูดง่ายๆ
ครับ
ไม่ที่ลุ่มนี่ก็
ที่ลุ่มกลัวน้ำท่วมกลัวน้ำขัง
น้ำขังม
โทษัว่ามันจะเป็นเชื้อรา
น โอ้พืชเราจะตายได้ง่ายใช่ไหม
พืชตายเลย
โอ้
เดี๋ยวเราขาดทุนช่วงเชื้อราเนี่ยนะ
ครับผมครับผม สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่ามีคนอยากมาดูงานหรืออยากมาศึกษาหรืออยากจะสั่งผลผลิตกับคุณพ่อนี่หรืออยากมาศึกษาดูงานอยากมาให้พ่อแนะนำหรือมาซื้อกล้าพันธุ์กับคุณพ่อนี่พ่อมีที่ให้ติดต่อไหมพ่อ
มีครับมีเบอร์อยู่
เบอร์โทรใช่ไหมครับ
เบอร์โทร
พอที่จะบอกได้ไหมครับ
0653081543
ตอน
โทรมาได้เลยหรือจะมาดูก็ได้ครับนะ
ที่บ้านมาถามหาพ่อจือได้เลย
ครับมาถามหา
พร้อมที่จะให้ความรู้เป็นวิทยาทาน
ครับพร้อม มาได้เลยนะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากครับพ่อจือครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe ช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เริ่มแล้วนะคะ